สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พีชค่ะ
ผมจอห์นครับ
ค่ะพบกับเราสองคนในรายการ Look at Me Creative Happiness ค่ะ
Look at me ครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้าน You Cafe Coffee for You นะครับ กับการค้นหามุมมองในการถ่ายรูปใหม่ๆ อย่างสร้างสรรค์นะครับ ในสไตล์ Look at me
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ คิวๆอย่างนี้นะคะ เรามากับกล้อง Olympus OM-D E M สิบ กันค่ะ คุณจร วันนี้เราจะมาลองเล่นกัน
อ่า
ว่าแต่ตอนนี้คือพีชอยากเข้าไปในร้านแล้วว่าหิวแล้วอะไปไป
แต่แต่จอห์นยังไม่หิว
ปะโถอย่าลีลาเข้าไปเร็วๆเร็วไป
เอาละพีทถึงเวลาที่เรารอคอยแล้ว สถานที่สวยๆนี้เราต้องถ่ายรูปนะ
รอนานมาก ใช่สิ
อ่า
เออ รอนานแล้วเนี่ย เมื่อไหร่จะได้ไปถ่ายสักที ไปไปกันได้แล้วใช่ไหมไปเลยได้ปะ
ไม่ได้เปล่า
ทำไมอะ
มันต้องมีใครถ่ายก่อนถ่ายหลังสิ
เอาก็ฉันไง ฉันก็ต้องถ่ายก่อนอยู่แล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ทำไมแล้วอย่างนี้จะจะต้องการอะไร
เล่นเกมไหมเล่นเกม
เก็บละ
คนน้อยออก
จะบ้าเหรอ มีอยู่สองคนมาโอน้อยออก ปล่อยยิงสุกพอมั้งเธอ
โอเคโอเคมามามา
เก็บว่า หนึ่งสองสามนั่นไง
หนึ่งสอง
นั่นไง รอตรงนี้นะ ชนะละ
ใครชนะ
ฉัน
ไม่ออกคอนนะ
กรรไกรฉันแข็งกว่า ค้อนเธอเป็นค้อนกระดาษ
ไม่ออก
ก่อนที่เราจะมาถ่ายภาพกัน ก็ขอแนะนำกล้อง Olympus OM-D E M สิบ สักหน่อยค่ะ ซึ่งกล้องตัวนี้เป็นกล้องที่มีขนาดกระทัดรัด น้ำหนักเบาสวย คลาสสิก มีทั้งสีเงินและสีดำ สามารถถอดเปลี่ยนเลนส์ได้ ถือว่าเป็นน้องเล็กในตระกูล OM-D เซนเซอร์ Live มอส ความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล ขนาด Micro Four Thirds หน่วยประมวลผลภาพ ทู พิก เซเว่น ตั้งค่าความไวแสงตั้งแต่ ไอ เอส โอ สองร้อย ถึง สองหมื่นห้าพันหกร้อย ระบบกันสั่นที่เซ็นเซอร์แบบ สาม แกน ช่วยป้องกันได้ถึง สามจุดห้า stop ถ่ายภาพต่อเนื่อง แปด ภาพต่อวินาที หน้าจอแสดงผลทัชสกรีน แบบพับได้ ขนาด สาม นิ้ว ความละเอียด หนึ่งจุดศูนย์สาม ล้านพิกเซล ช่องมองภาพ อี วี เอฟ ความละเอียด หนึ่งจุดสี่ ล้านพิกเซล การตั้งค่าความเร็วชัตเตอร์ หกสิบ ถึง หนึ่งส่วนสี่พัน วินาที มีแฟลช Guide Number สิบ ในตัวที่ ไอ เอส โอ สองร้อย ถ่ายภาพวิดีโอความละเอียด Full เอช ดี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ มี Wi-Fi ในตัวควบคุมผ่านแอปพลิเคชัน Olympus Image Share
ผมว่านะครับเดี๋ยวพีทเนี่ยต้องถ่ายรูปอาหารแน่ๆ แล้วเขาเนี่ยเป็นคนไม่ชอบใช้เอฟเฟกต์แต่ผมเนี่ยเดี๋ยวจะลองถ่ายข้างนอกแล้วใช้เอฟเฟกต์ของ Olympus ดู เพราะว่า Olympus เนี่ยเขาจะมีเอฟเฟกต์ที่ใช้เป็น Lomo ได้ เดี๋ยวเราเราเราจะลองดูกันนะครับว่า ภาพจะออกมาแตกต่างกันยังไง
ค่ะ แล้วก็นี่เป็นข้าวเมนูสะโพกไก่อบ วันนี้เราจะมาถ่ายเมนูนี้ทำยังไงให้ดูน่ากิน บอกเลยว่าการถ่ายอาหารเนี่ย หลักสำคัญง่ายๆเลยทริคง่ายๆคือถ่ายแสงธรรมชาติ ใครๆก็ถ่ายสวยๆได้ มีหลายคนเข้าใจผิดว่าเฮ้ยถ่ายอาหารจะต้องใช้ไฟใช้แฟลชหรือเปล่า บอกเลยตรงนี้ว่าไม่จำเป็น เพราะพีทเนี่ยใช้การถ่ายอาหารด้วยแสงธรรมชาติบ่อย นี่คือทริคแรก อย่างที่สองก็คือเราจะใช้ depth of field โดยใช้การเปิดหน้ากล้องหรือรูรับแสง เปิดรูรับแสงกว้างที่สุด นี่แล้ววันนี้สุดยอดเลย เลือกใช้เลนส์ห้าสิบ เอฟ หนึ่งจุดแปด เพื่อที่จะว่าได้ชัดตื้น ให้ข้างหลังละลายฉากหลังให้เบลอๆไปนะคะ มันทำให้วัตถุที่เราถ่ายเนี่ย โดดเด่นขึ้นมา แล้วก็ภาพเนี่ยจะนุ่มขึ้น เพราะด้วยความที่มันมีชัดตื้นค่ะเมนูนี้นะคะ ชื่อเมนู Rainbow Crepe Cake ราดซอสราสเบอร์รี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองถ่ายกันว่า สวยขนาดไหน เดี๋ยวพี่จะใช้ฟังก์ชันของกล้อง เอ่อ tiltable จอตรงนี้เนี่ยนะคะ สามารถปรับเปลี่ยนได้ ที่เราใช้ถ่ายมุมกดเนี่ย เราก็ปรับจอไปตามองศาที่เราต้องการ แล้วก็เทคนิคนี้ก็จะใช้โฟกัสเข้ามาช่วยด้วย เพราะว่าการถ่ายขนมเนี่ย ขนมหวานเนี่ยควรจะต้องมีความหวานแล้วก็มีความน่ารัก เวลาที่ถ่ายพี่จะชอบใช้โฟกัสอย่างนี้แหละ แล้วก็เราใช้วัตถุที่หาง่ายๆ ไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็น reflect หรือว่าอะไรให้ยุ่งยากนะคะ ก็คือ วัสดุใกล้ๆมือที่เราหาได้ แค่มีสีอ่อนๆค่ะ อันนี้เป็นเมนู คาราเมลแมคคิอาโต้ เป็นเมนูโปรดของพีทเลย เดี๋ยวเราจะมาหามุมถ่ายกันว่ายังไง ที่จะใช้ฟังก์ชัน Photo Story ฟังก์ชัน ฟังก์ชันเนี้ยดีมากตรงที่ว่า ในเฟรมภาพภาพภาพเดียว ในเฟรมเฟรมเดียวเราสามารถถ่ายได้หลากหลากหลายภาพให้อยู่ในภาพเดียวกัน เราก็ไม่ต้องมานั่งจัด layout ใน Photoshop หรือคอมพิวเตอร์ให้เสียเวลานะคะ เราก็มีให้เลือกหลายเฟรม แล้วก็เปลี่ยนโหมดขาวดำหรือว่าเป็นแบบสีก็ได้ โหฟังก์ชันลูกเล่นเยอะมาก บางทีเรามากับแฟนหรือว่ามากับคนรักอย่างเงี้ย สมมติว่ามีสามเฟรมใช่ป่ะ เฟรมหนึ่งเราก็ถ่ายรูปแฟนเรา อีกเฟรมหนึ่งเราก็ถ่าย ถ่ายรูปดอกไม้ แล้วอีกเฟรมเราก็ถ่ายรูปผู้ชายอีกคน <laughs> พูดเล่น โดนสิ โดนสิ เสร็จแล้ว
โอเคไหมฮะ
ไม่ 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 อย่า อย่า อย่ามาลอกเลียนแบบ
ขอดูหน่อยสิ
ไม่เอาพอแล้ว พอแล้ว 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 ไปถ่ายได้แล้วจอนไป
มีกดดันนะเนี่ย
ไม่ได้กดดันกดชัตเตอร์เวลาถ่าย บ้า
ใส่คนสุด
กดดันบ้า เออ ตลกแล้วเราเนี่ย
ครับตอนนี้ผมใช้เลนส์ kit นะครับช่วง สิบสี่ สี่สิบสอง นะครับก็เป็นเลนส์ที่มากับตัว Olympus เลย คราวนี้ ผมใช้โหมด Art นะครับ ซึ่งเฟรมเนี่ยจะเป็นอัตราหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ คราวนี้ถามว่าทำไมต้องเป็นอัตราหนึ่งต่อหนึ่งก็เพื่อที่ว่าอยากให้เฟรมดูแปลกตาขึ้นนะครับแล้วก็ในโหมด Art เองเนี่ยก็จะมี มีช่วงช่วงการปรับสีได้หลายอย่างอันนี้ผมใช้เป็น Dramatic Tone นะครับซึ่งก็จะให้น้ำหนักที่แปลกออกไปนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูรูปกันนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ ใช้โหมด Art นะครับก็เป็นเฟรมหนึ่งต่อหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็แต่ในโหมด Art เนี่ยเราก็จะใช้เป็นโทนขาวดำนะครับเพื่อที่ จะให้เห็นรายละเอียดนะครับแล้วก็ความเรียบง่ายของรูปนะครับเพราะตอนนี้ผมถ่ายเป็นเงาของโต๊ะนะครับซึ่งผมมองแล้วว่าน่าสนใจดีนะครับน่าจะ เหมาะกับโทนขาวดำที่ผมเลือกนะครับ ครับ ตอนนี้ผมก็ยังใช้เป็นโหมดของ Art Filter นะครับ เป็นในส่วนของ Post Process Effect นะครับ เพื่อที่ต้องการให้รูปออกมาเป็นดูเป็นสไตล์ Lomo นะครับ แต่ Lomo ของผมเนี่ยก็ยังเป็นเฟรมหนึ่งต่อหนึ่งเหมือนเดิม ไม่ได้เปลี่ยนไซส์อะไรนะครับ ก็อยากให้สีดูเพี้ยนๆนิดๆ ดูสนุกมากขึ้นนะครับ จะได้ไม่ซ้ำกับคุณพีทเขาที่เขาถ่ายเป็นอารมณ์อาหารอยู่ข้างในนะครับ นี่เราก็เสร็จแล้วนะ
นานมากเลยนะเพิ่งเสร็จเหรอเนี่ย
ร้อนนะ
เฮ้ยทำไมดำลงไปเยอะเลยนะเนี่ย
<laughs> เวอร์ละ
อ๋อสีเดิม
ดูว่าอยากดูหรือเปล่า
ถ่ายภาพ นึกว่าถ่ายภาพขาวดำมากไปนิดนึง
อยากดูว่า วันนี้ก็ขอขอขอบคุณร้าน You Cafe Coffee for You นะครับสำหรับบรรยากาศที่สวยอาหารอร่อยๆนะครับ ที่ให้เรามาใช้สถานที่ในวันนี้นะครับ
ค่ะวันนี้สนุกมากสนุกไหมจอน
สนุกครับ
โอ้ยสุดยอดมากเลยนะคะวันนี้ถ่ายรูปเยอะมากค่ะและวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งหน้ากับรายการ Look at me Creative Happiness ค่ะสวัสดีค่ะ
Look at me สวัสดีครับ
ค่ะสำหรับพีทนะคะ ความประทับใจที่ได้ใช้กล้อง Olympus OM-D E M ten ตัวนี้นะคะค่ะนอกจากตัวกล้องจะมีรูปลักษณ์ที่สวยงามคลาสสิกแล้วนะคะ ก็ยังให้ไฟล์ภาพที่มีความคมชัดมากๆ แล้วก็สีสันอิ่มตัวสวยงามสดใสนะคะ สะดวกในการโฟกัสมาก เพราะว่าใช้ระบบหน้าจอทัชสกรีนในการโฟกัสได้ด้วยนะคะ แล้วก็ฟังก์ชันอื่นๆที่ชอบแล้วก็สนุกมากเลยคือ โหมด Photo Story ค่ะ เป็นโหมดที่ถ่ายภาพได้ในหลาย ๆ เฟรมในเฟรมในภาพเดียวกันนะคะ
ก็ประทับใจเพราะว่าในความสนุกนะครับ เป็นกล้องที่ใช้ง่าย แล้วก็ในส่วนของลูกเล่นต่างๆ ในโหมด art เนี่ยผมจะค่อนข้างชอบเป็นพิเศษ ผมว่า Olympus เนี่ยถ้าเกิดคนชอบ Lomo เนี่ยน่าจะชอบ Olympus
Look at me.